น้ำตัวไหนครับ
ครับโอเล่ย์ รักษ์ไกรเดชาครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่อุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างไฟนี้
ก็ พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ครับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเลย
ครับ 17ครับ
สูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะ
ครับ
ฉมวกเพชร
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลย
ไม่เคยครับ ครับ
ศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือแข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขว่าคือเบอร์เดียวแต่วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้ววันนี้ต่อยที่เวทเท่าไหร่132 เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ ลด 1.4 ครับ
1.4 นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ปฏิหารย์ครับ
เปมั่งวันนั้น
ก็แพ้พี่เขามา
แพ้พี่ปฏิหารวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 133ครับ
133ใหญ่ไปไหมหรือว่า
ก็ใหญ่ไปครับ
แต่วันนี้132นี่พอดีพอดี
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ 4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
80ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเลยเอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับ ฝากแฟนมวยชาวอุบลช่วยเชียร์เป็นใจด้วยครับ วันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ต่อยคู่เอกช่องหน้าเลยนะและต่างศึกต่างสายด้วยวันนี้ขอโชคดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับ